มือแล้วครับทีนี้ ข้าวปุ้นน้ำป่นครับ นี่ครับ น่ากินมากเลย มีผักกาดซ้อมให้พร้อมครับมื้อนี้ มีข่าด้วย ร้านยายแตครับ สี่แยกบ้านทู นี่ เยื่อกับปลีกล้วยครับ ปลีกล้วยแล้วก็กะหล่ำ น่ากินมากเลย เสมอ โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ นี่ครับ คำหนึ่ง อร่อย อร่อย แซ่บๆ ครับ ครับ